เซ็นสมัครใจลาออกยกแก๊ง แล้วทำไมไม่ได้เงินพิเศษ ไม่ได้เงินสมทบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แบบนี้ฉันโดนหลอกให้ส่งเงินเข้ากองทุนหรือเปล่า กฎหมายจะพิจารณายังไง พลอยสรุปให้ฟังในศาละแรงงานค่ะ คดีนี้ลูกจ้าง หก คนฟ้องนายจ้าง โดยพวกเขาสมัครใจลาออก และนายจ้างก็จะต้องจ่ายเงินเลิกจ้างให้ตามกฎหมายพร้อมกับเงินช่วยเหลือ ซึ่งลูกจ้างทั้ง หก คนก็ได้รับเงินเลิกจ้างตามกฎหมายรวมถึงเงินช่วยเหลือมาแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงินสวัสดิการพิเศษ จึงขอให้นายจ้างจ่ายเงินพิเศษ และเงินสมทบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พร้อมกับดอกเบี้ย นายจ้างก็ให้การว่าเงินดังกล่าวนั้นก็ได้จ่ายไปครบถ้วนแล้วนะ เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของข้อเสนอโครงการสมัครใจลาออก และลูกจ้างเองก็ไม่มีอำนาจในการฟ้องเรียกเงินของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ศาลแรงงานภาคสองพิจารณาแล้วเห็นว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแยกต่างหาก ดังนั้นนายจ้างไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการเงินกองทุน ลูกจ้างจึงไม่มีอำนาจฟ้อง แล้วเงินชดเชยจากโครงการสมัครใจลาออก นายจ้างก็คำนวณจากอัตราค่าจ้างสุดท้าย ส่วนเงินสวัสดิการและเงินอื่นๆไม่ถือเป็นค่าจ้างพื้นฐาน พิพากษายกฟ้อง นายจ้างและลูกจ้างจึงอุทธรณ์ ประเด็นที่ว่านายจ้างจะต้องจ่ายเงินสมทบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือไม่นั้น ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเห็นว่านายจ้างประกอบกิจการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ แล้วในข้อเสนอเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือของโครงการสมัครใจลาออก นายจ้างแจ้งลูกจ้างถึงสถานะทางเศรษฐกิจที่มีปริมาณงานลดลง จำเป็นต้องเลิกจ้างลูกจ้างบางส่วน ซึ่งลูกจ้างคนที่หนึ่ง คนที่สี่ และคนที่หก เป็นบุคคลที่ถูกคัดเลือกให้ถูกเลิกจ้าง โดยลูกจ้างจะได้รับเงินเลิกจ้างตามกฎหมายรวมถึงเงินช่วยเหลือพิเศษอื่นๆ แต่ถ้าลูกจ้างสมัครใจเข้าโครงการสมัครใจลาออก นอกจากจะได้รับเงินเลิกจ้างตามกฎหมาย และได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษแล้ว ยังได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มเติมอีกด้วย ดังนั้นการที่นายจ้างแจ้งว่าเขาจะได้รับเงินสมทบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพส่วนของนายจ้าง จึงเป็นการแจ้งสิทธิตามที่ลูกจ้างและพวกมีสิทธิ์ได้รับตามกฎหมายเท่านั้น ไม่ได้มีลักษณะเป็นคำเสนอตามที่ลูกจ้างกับพวกอุทธรณ์ เมื่อลูกจ้างเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่งได้จดทะเบียนแล้ว ผู้จัดการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จึงมีหน้าที่ในการจ่ายเงินให้กับลูกจ้างเมื่อสิ้นสมาชิกภาพ ตามมาตรา ยี่สิบสาม แห่งพรบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พศสองพันห้าร้อยสามสิบ นายจ้างไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการเงินกองทุน ดังนั้นลูกจ้างคนที่หนึ่ง คนที่สี่ และคนที่หก จึงไม่มีอำนาจในการฟ้องนายจ้าง ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเห็นว่าลูกจ้างทั้งหกคนสมัครเข้าร่วมโครงการสมัครใจลาออก โดยมีการลงลายมือชื่อในข้อเสนอเงินช่วยเหลือโครงการสมัครใจลาออก และในใบลาออกลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม การจ่ายเงินให้กับลูกจ้างกับพวกจึงเป็นผลมาจากการลาออกโดยสมัครใจจึงต้องปฏิบัติตามระเบียบภายในเรื่องของการเข้าโครงการสมัครใจลาออกภาคสมัครใจ ซึ่งตามระเบียบดังกล่าวนายจ้างได้มีการระบุนิยามของค่าจ้างขั้นพื้นฐานท้ายสุดเพื่อเป็นฐานในการคำนวณค่าชดเชยตามอายุงานข้อ หกจุดหนึ่ง ค่าจ้างที่เป็นเงินที่ใช้ชื่อเรียกว่าค่าจ้างหรือเงินเดือนเท่านั้น ส่วนเงินสวัสดิการหรือเงินอื่นที่เคยได้กันนั้นไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างพื้นฐานแต่อย่างใด และตามข้อ หกจุดหกจุดสอง เขาเขียนว่าเงินพิเศษอื่นคือเงินที่พิจารณาจ่ายให้ในกรณีพิเศษ นั่นคือเฉพาะค่าเช่าบ้านและค่าซักรีดให้นำมารวมกัน จากนั้นศาลแรงงานภาคสองฟังข้อเท็จจริงเห็นว่าค่าจ้างขั้นพื้นฐานท้ายสุดไม่ได้รวมถึงค่าซักรีด ค่าตำแหน่ง และค่าเช่าบ้าน การที่นายจ้างแจ้งค่าชดเชยในหนังสือแจ้งข้อเสนอเงินช่วยเหลือในโครงการสมัครใจลาออก โดยมีการรวมค่าซักรีด ค่าตำแหน่ง และค่าเช่าบ้าน มารวมเป็นฐานคำนวณค่าชดเชยด้วยนั้น จึงไม่ถูกต้องทำให้ลูกจ้างทั้งหกคนเข้าใจผิดไป นี่คือเหตุผลหลักที่ลูกจ้างนำมาฟ้องเลยค่ะ แต่เมื่อลูกจ้างทั้งหกคนได้รับเงินค่าชดเชย คือเงินตอบแทนตามอายุการทำงาน ซึ่งเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติภายใน เรื่องการเข้าโครงการสมัครใจลาออกภาคสมัครใจข้อ หกจุดหนึ่ง ซึ่งคำนวณถูกต้องแล้ว รวมถึงได้รับเงินช่วยเหลืออื่น ครบถ้วนตามระเบียบ ดังนั้นลูกจ้างทั้งหกคนจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกเงินพิเศษอื่นเพิ่มเติมอีก พิพากษายืน สรุปแนวคิดจากคำพิพากษานี้ เรื่องที่ถามมาว่าสมัครใจลาออกได้เงินไม่ครบฟ้องได้ไหม แน่นอนค่ะว่าฟ้องได้นะคะ เนื่องจากว่าเรามีข้อตกลงกันที่ชัดเจนแล้ว นั่นคือนายจ้างมีการเสนอว่าฉันจะจ่ายค่าชดเชยให้เธอตามกฎหมายนะ รวมถึงเงินช่วยเหลือต่างๆ ซึ่งถ้าลูกจ้างโอเค แล้วก็สมัครใจลาออก นายจ้างก็จะต้องจ่ายให้ครบตามข้อเสนอ ถ้าไม่ครบลูกจ้างก็สามารถฟ้องศาลแรงงานได้ ส่วนกรณีที่ระเบียบบริษัทพลอยต้องบอกว่าคำพิพากษาเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าระเบียบบริษัทมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ ก็คือคุณกำหนดไว้อย่างไร ถ้าไม่ขัดต่อกฎหมายนะ มีผลตามนั้นเลย ก็คือว่าจากคำพิพากษานี้ค่ะ นายจ้างเขาได้มีการกำหนดว่าค่าจ้างขั้นพื้นฐานท้ายสุดเนี่ยคำนวณจากฐานค่าจ้างที่มีชื่อเรียกว่าค่าจ้างหรือเงินเดือนเท่านั้น ไม่รวมกับเงินสวัสดิการพิเศษอื่นๆ อันเนี้ยระบุในระเบียบเนาะ แล้วทีนี้ในข้อเสนอของโครงการสมัครใจลาออก นายจ้างมีการบอกว่าค่าชดเชยที่จ่ายให้เนี่ยจะรวมถึงเงินสวัสดิการพิเศษอื่นด้วย ก็จะมีค่าซักรีดค่าเช่าบ้านเนาะ แต่ท้ายที่สุดไม่ต้องมาคำนวณนะคะ เนื่องจากว่าระเบียบนายจ้างข้อ หก กจุดหนึ่ง เนี่ยตามคำพิพากษานี้บอกว่าไม่รวมเงินสวัสดิการพิเศษเนี่ยค่ะคือทางที่นายจ้างแจ้งไปข้อเสนอเนี่ยมาบอกอีกรอบหนึ่งเนาะว่าจะนำเงินสวัสดิการพิเศษมารวมแต่ในระเบียบคุณกำหนดไว้แล้วว่าไม่รวมดังนั้นจึงเป็นไปตามระเบียบและคำถามสุดท้ายนะคะสมัครใจลาออกกับยื่นเกษียณต่างกันยังไงสมัครใจลาออกเนี่ยค่ะนายจ้างกับลูกจ้างจะตกลงเลิกสัญญาเมื่อไหร่ก็ได้แต่นายจ้างจะบังคับลูกจ้างไม่ได้นะคะนั่นคือนายจ้างจะต้องมีการยื่นข้อเสนอว่าจะให้ค่าชดเชยรวมถึงเงินช่วยเหลืออย่างไรบ้างถ้าลูกจ้างโอเคก็ตกลงเลิกสัญญาโดยลูกจ้างก็เขียนใบลาออกด้วยความสมัครใจแต่การยื่นเกษียณคือกรณีที่เมื่อลูกจ้างอายุครบเกษียณตามระเบียบที่นายจ้างกำหนดหรืออายุครบหกสิบปีขึ้นไปกรณีที่นายจ้างไม่ได้กำหนดในระเบียบเนาะให้ลูกจ้างยื่นเกษียณเพื่อรับเงินค่าชดเชยซึ่งนายจ้างจะต้องจ่ายให้ตามที่กฎหมายกำหนดสรุปง่ายๆเลยนะคะสมัครใจลาออกจะมีผลเท่ากับลาออกแต่เป็นไปด้วยความสมัครใจนะแต่ยื่นเกษียณมีผลเท่ากับเลิกจ้างค่ะก่อนจะจบ อี พี นี้พลอยขอหยิบคอมเมนต์ของทางบ้านมา คิว แอนด์ เอ นะคะจากที่บริษัท Lay off มีการเขียนใบลาออกเพราะสมัครใจแต่บริษัทก็ยืนยันลาออกคราวนี้ยื่นว่างงานก็เป็นตามนายจ้างกรอกคือลาออกเขาไม่ยอมอ่ะเรื่องนี้พลอยมีการแจ้งไปน่าจะหลายรอบเหมือนกันเนาะตามบันทึกของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกามีข้อหารือที่ชัดเจนแล้วนะคะแล้วข้อหารือนี้ก็มาจากการที่สำนักงานประกันสังคมส่งหนังสือไปขอหารือนะคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยให้คำตอบว่าลูกจ้างที่เข้าโครงการสมัครใจลาออกควรจะได้รับเงินทดแทนในกรณีถูกเลิกจ้างก็คือจะได้รับเงินทดแทนว่างงานเนี่ยในอัตราเท่ากับกรณีถูกเลิกจ้างซึ่งได้มากกว่ากรณีลาออกเนาะแต่ทีเนี้ยจะทำอย่างไรให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้เพราะว่าเรื่องนี้นายจ้างกับลูกจ้างก็จะต้องคุยกันให้ชัดเจนก็ต้องบอกว่าฝั่งนายจ้างเองพลอยก็อยากให้นายจ้างเข้าใจในส่วนนี้รวมถึงเจ้าหน้าที่ประกันสังคมก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้เช่นเดียวกันและลูกจ้างเองก็ต้องคุยกับนายจ้างให้ชัดเจนตั้งแต่แรกว่านายจ้างเองนั้นก็มีหน้าที่ในการกรอกข้อมูลในระบบว่าเป็นการเลิกจ้างโดยเข้าโครงการสมัครใจลาออกและลูกจ้างเองก็มีหน้าที่ในการกรอกข้อมูลในระบบว่าเป็นการถูกเลิกจ้างจากการเข้าโครงการสมัครใจลาออกเพื่อให้ลูกจ้างเองได้รับเงินทดแทนว่างงานในอัตราเท่ากับถูกเลิกจ้างค่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคดีนี้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะสำหรับเรื่องราวที่พลอยนำมาเล่าในรายการสาระแรงงานก็เป็นคำพิพากษาจากกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและหากมีข้อมูลส่วนไหนที่ขาดตกไปหรือประเด็นไหนที่พลอยเล่าไม่เคลียร์ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะมาแชร์เพิ่มเติมพลอยก็ยินดีมากๆเลยค่ะเพื่อให้เราทุกคนได้เข้าใจกฎหมายแรงงานได้ถูกต้องมากขึ้นพลอยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าอยากให้พลอยมาเคลียร์ทุกประเด็นขยี้ทุกคำถามสามารถเข้ามาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ